ไผยังบ่เคยเป็นเคยซ่อมเบิ่งคลิปนี้จบก็สินำไปซ่อมด้วยตัวเองได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเปลี่ยน ซีลข้อตั้งของรถไถ บี สองสี่สี่ศูนย์ อุปกรณ์ก็มีแม่แรงคีมทาง บล็อกลมวันนี้ก็สิขอก็สิขอใช้บล็อกลมเพราะว่าซ่อมประจำชำนาญล่ะ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งกันครับ อันดับแรกก็ขึ้นแม่แรงให้ล้อลอยก่อนครับ ก็สิใช้บล็อกลมคันเลยก็บ่ว่ากันเด้อครับ บาง คนเพิ่นก็สิว่าเกี่ยวมันสิรูดก็ใช้ความชำนาญของไผของมันเลยครับ เอาแบบเร็วๆเลยครับ คลิปจังสิบ่ได้ยาว ขาล้อเรียบร้อยครับ ลูกมากครับขันไว้เรียบร้อยละขันลูกมากออก เป่งน้ำมัน น้ำมันใช้ประแจเบอร์สิบสี่ ปล่อยน้ำมันออกเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อต ฝาครอบ เฟือง ออก ยิงแบบนี้บ่ดีเด้อครับ เดี๋ยวเกี่ยวสิรูด อันนี้ยิงให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆ คลิปสิได้กระซับ ขันออกเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เหล็กงัดยางหรือเหล็กหยางก็แล้วแต่ครับ มันสิมีร่องงัดอยู่ งัดเลยครับ ติดกาวเดี๋ยวงัด เดี๋ยวมันก็ออกครับ เพราะมันมีร่องร่องงัดของมันอยู่ หลุดออกมาเรียบร้อยครับ งัดกระลุนออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนครับว่า ในเฟืองนั้นมีหยังบางคนทอดออกมามันก็สิหลุดออกมา ก็มีลูกปืน เฟือง บางคนทอดออกมามันสิหลุดออกมาเลยบ่จักว่าลูกปืนอยู่ไสเฟืองอยู่ไส อันนี้ลูกปืนอยู่ข้างบน เฟืองอยู่ข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็สิมีปิ้นล็อกครับ มันสิหลุดออกมาเลยครับ เพราะว่าปิ้นล็อก มันมี สองอันประกบกัน ถ้าคนบ่เคยทอดมันก็สิหลุดออกมาเลยครับ ตัวอย่าง หลุดออกมาแล้วก็สิบ่จักว่ามันอยู่ทางใด มันสิ ล็อกลูกปืนตัวล่างครับ ประกบกัน ถ้าคนบ่เคยทอดมันสิกระจายออกมาเลย แล้วก็สิงงว่ามันอยู่ไส ตัวนี้มันอยู่ข้างล่างครับ เป็น ปิ้นล็อกประกบกันข้างล่าง ล็อกลูกปืนตัวล่าง แล้วก็ สวมเฟืองลงไป ลูกปืนอยู่บน แล้วก็ประกบเข้าไปตอนประกอบ อันดับต่อไปก็ เอาปิ้นล็อกออกครับ ตัวนี้ระยะสุด ปิ้นล็อกครับ โดยใช้คีมทาง เดี๋ยวออกก่อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวออกได้สิ จะเอามาให้เบิ่ง เพราะว่า ถ่ายคลิปคนเดียว การเอาปิ้นล็อกออกอะใช้ ปัญญาของไผของมันล่ะครับ เพราะว่าปิ้นล็อกเอาคีมมาทางมันก็สิทางออกครับ เดี๋ยวเราเบิ่งครับ ปิ้นล็อกกับปลดลงมาเรียบร้อยครับ ปลดลงมาก็มันจะค้างตรงเฟืองนี้นะครับ เอาออกพร้อมกันเลย มันจะบ่สามารถเอาออกมาได้ครับปลดลงมาจาก ตัวล็อกข้างบนกับ ทิ้งลงมาปั๊บไอ้นี้เลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ หาไม้ครับครับจะเอาเหล็ก เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหล็กหล่อยำแตกหาไม้มากระแทกนี่ครับ กระแทกลงไปเลยครับ หาไม้บ่ได้ก็สิเอาค้อนเคาะเอาเลยครับก็สิใช้ความระมัดระวังเอาครับเอาผ้ามาลองกันครับ ก็เคาะไปเรื่อยๆเลยครับ รุดแล้วครับ ตัวนี้เป็นซีลครับ มีแต่ขี้ดินกับคราบสนิม สาเหตุที่มันหัวครับเพราะว่ารถลุยโคลนลุยน้ำ เข้าลองออยหลายครับ ก็ทำความสะอาด ขอบซีล แล้วก็ทำการงัดซีลใช้ไขควง หรือเล็กงัดยาง แล้วก็เปลี่ยนซีลประกอบย้อนคืนคือเก่า คลิปนี้ก็สิเป็นประโยชน์ ครับเพื่อนๆหลายๆคนหรือผิดถือประการใดก็ขออภัย ขอสวัสดีครับ